คือกรณีที่ยังมี คำแถลงของทาง ตัวแทนศาลรัฐธรรมนูญนะครับที่ยังอ้างว่า ทางศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ที่มีการรับคำร้องไว้5คำร้องเนี่ยของประชาธิปัตย์และ กลุ่มแนวร่วมนะครับ รวมถึงมีอำนาจที่การสั่งชะลอ การพิจารณารัฐธรรมนูญวาระ3นั้น ซึ่งผมเองก็ได้ตรวจสอบนะครับกับคณะฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทยเนี่ย ก็ได้มองดูใน รายละเอียดที่ศาลรัฐธรรมนูญเองเป็นองค์กรนะครับ อิสระตามรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ปรากฏในเว็บไซต์ ของสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญซึ่งปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะครับซึ่งมีการ ให้ข้อมูลเนี่ย ถึงอำนาจหน้าที่ รวมถึง การใช้สิทธิ์ ของประชาชน การใช้สิทธิ์ขององค์กรต่างๆ ต่อศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ซึ่งล่าสุดผมไปตรวจสอบในเว็บไซต์ ซึ่งมีรายละเอียดชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้มันฟ้องตัวเองอยู่ คือตาราง ซึ่งปรากฏในเว็บไซต์ของศาลรัฐธรรมนูญนะครับผมห่วงว่า พี่น้องประชาชนเนี่ยวันนี้เขาเข้าไปดูเนี่ยเขาอาจจะสับสน การใช้สิทธิ์ต่อศาลรัฐธรรมนูญ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช 2550 นี่ในเว็บไซต์นะครับได้กำหนดให้ศาลยุติธรรมศาลปกครองศาลทหารและองค์กรตามรัฐธรรมนูญและผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองบางตำแหน่ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สมาชิกวุฒิสภาอัยการสูงสุดและบุคคลผู้ถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพสามารถใช้สิทธิ์ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญเพื่อพิจารณาวินิจฉัยหรือมีคำสั่งได้ โดยวิธีการและเงื่อนไขอย่างใดอย่างหนึ่งตามที่ระบุในตารางดังนี้ นี่ครับเห็นไหมฮะ ทางซ้ายฮะ ประเด็นปัญหาครับการพิจารณาวินิจฉัยกรณีบุคคลหรือพรรคการเมืองใช้สิทธิและเสรีภาพทางการเมืองโดยไม่ชอบ ด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา 68 และมาตรา 237 เนี่ยผู้มีสิทธิ์ยื่นคำร้อง อัยการสูงสุดนะครับ เห็นไหม นี่คือในเว็บไซต์ของศาลรัฐธรรมนูญ วิธีการและเงื่อนไขครับผู้ทราบการกระทำดังกล่าวย่อมมีสิทธิเสนอให้อัยการสูงสุดตรวจสอบข้อเท็จจริงและยื่นคำร้องขอให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการให้เลิกการกระทำหรืออาจสั่งยุบพรรคการเมืองดังกล่าวได้ นี่คือต้องผ่านอัยการสูงสุด นี่คือเว็บไซต์ของศาลรัฐธรรมนูญนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็ส่วนที่3สิทธิพิทักษ์รัฐธรรมนูญนะครับมาตรา 68 ก็ระบุตรงกัน อัยการสูงสุดตรวจสอบข้อเท็จจริงและยื่นคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยสั่งการ นี่ครับ ผมอยากให้ทางท่านตุลาการศาลรัฐธรรมนูญรวมทั้งท่าน โฆษกศาลรัฐธรรมนูญและคณะเนี่ยได้ไปตรวจสอบเว็บไซต์ว่าขณะนี้เว็บไซต์ก็ยังมีอยู่ประชาชนก็สามารถเข้าไปดูได้ ผมห่วงครับเดี๋ยวมีข่าวนี้เดี๋ยวไปลบเว็บกันอีก แล้วเว็บอาจจะมีการ ปิดเว็บนะครับ เหมือนกรณีที่พรรคประชาธิปัตย์เองกรณีเหมือน ไฟดับนะครับตอนนั้นได้ว่าตรวจสอบเรื่อง เงินบริจาคตอน East Water เนี่ย ที่บริจาคช่วยอุทกภัยเนี่ยผมห่วงว่าตรงนี้มันเป็นลักษณะ ที่มีการลงอย่างชัดเจน รวมถึงที่ผมยืนยันว่าหนังสือ10 ปีศาลรัฐธรรมนูญที่ผมได้อ่าน และได้รับมาเนี่ยรวมทั้ง ความรู้ทั่วไปแก่ศาลรัฐธรรมนูญก็ระบุถึงเกี่ยวกับกรณี การรับคำร้องเนี่ยว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยรับคำร้องโดยตรงไม่ได้ กรณีรับคำร้องโดยตรงเนี่ยมีกรณีเดียวคือมาตรารัฐธรรมนูญมาตรา212นะครับ สื่อบางฉบับเมื่อวานลงผิดเป็น112ไม่ใช่212คือ เมื่อประชาชนถูกละเมิดสิทธิ์ก็สามารถร้องได้ นะครับแต่ กรณีที่ไม่มีช่องทางอื่นแต่ปัจจุบันนี้คือมีช่องทางอื่น คือยื่นตามมาตรา68คือให้อัยการสูงสุดพิจารณาไม่งั้น ถ้าเกิดยื่นโดยตรงต่อศาลรัฐธรรมนูญและรับคำร้องเนี่ย ผมว่าประชาชนจะยื่นเป็นหมื่นเป็นแสนครับซึ่งเป็นภาระหนักกับศาลรัฐธรรมนูญซึ่ง กลไกของการยกร่างรัฐธรรมนูญก็มีการถกเถียงกันอย่างชัดเจน แล้วหนึ่ง ในสามท่านนะ สามท่านที่เป็นตุลาการก็เป็นคณะกรรมการยกร่าง มีการพิจารณา ในรัฐธรรมนูญ50ในมาตรานี้อยู่คือมาตรา68ว่าต้องผ่านอัยการสูงสุดนะครับผมจึง วันนี้จึงอยากให้ ทางศาลรัฐธรรมนูญได้พิจารณาในการทบทวนในการรับคำร้องรวมทั้ง คำสั่ง ในการที่จะสั่งให้สภาชะลอ การพิจารณาวาระ3ไว้ก่อนซึ่งมองว่าน่าจะไม่ชอบโดยกฎหมายนะครับ